กราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่เคารพนะครับ กับผมนาย Kitsada Sokdoon นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอประสบการณ์และสิ่งที่ได้รับจากการฝึกสหกิจ แล้วก็นำเสนออาผลการศึกษาของเล่มภาคนิพนธ์กันนะครับ ผมได้ฝึกได้ฝึกงานอยู่ที่โรงแรม เอ็กคอร์ ทู พัทยาโอเชียนเฟียนะครับอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักกับโรงแรม เอ็กคอร์ ทู พัทยาโอเชียนเฟียนะครับ โรงแรม เอ็กคอร์ ทู พัทยาโอเชียนเฟียตั้งอยู่ติดถนนสุขุมวิทสัตหีบอ่าตำบลบางสะเลอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ท ห้า ดาวแบบ Luxury by Design นะครับ สร้างขึ้นในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้การบริหารของบริษัท Habitat Group ผู้นำด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ แนวไลฟ์สไตล์เพื่อการลงทุนที่มุ่งขยายธุรกิจนะครับ โดยมีทั้งโรงแรม โรงแรม เอ็กคอร์ ทู พัทยาโอเชียนเฟียตั้งอยู่ติดถนนสุขุมวิทสัตหีบอ่าตำบลบางสะเลอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ท ห้า ดาวแบบ Luxury by Design นะครับ สร้างขึ้นในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้การบริหารของบริษัท Habitat Group ผู้นำด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ แนวไลฟ์สไตล์เพื่อการลงทุนที่มุ่งขยายธุรกิจนะครับ โดยมีทั้งโรงแรมและคอนโดมิเนียมนะครับ ทั้งในไทยและภูมิภาคเอเชียนะครับ โรงแรม เอ็กคอร์ ทู พัทยาโอเชียนเฟียนะครับ มีมีทั้งหมดประมาณ เก้า ไร่ ห้าสิบเก้า ยูนิตนะครับ รูปแบบภายในเป็นห้องพักพักแบบพูลวิลล่านะครับ มีมีทั้งแบบ หนึ่ง ชั้นจนถึง สอง ชั้นนะครับ รวมทั้งหมด ห้าสิบเก้า หลัง แบ่งออกเป็น ห้า โซนนะครับ โดยตัวโครงการถูกออกแบบโดย Creative Q นะครับ สถาปนิกมากความสามารถระดับเอเชียนะครับ ตัวรีสอร์ทถูกออกแบบให้ตั้งเรียงรายระดับความสูงของวิลล่านะครับ จากชั้นเดียวไปจนถึง สอง ชั้น โดยวิลล่าแต่แต่ละหลังน่ะจะไม่บดบังทัศนียภาพของกันและกันนะครับ โดยได้แนวคิดมาจากอ่าระเบียงต้นข้าวนะครับ และวิลล่าแต่ละหลังจะเรียงจะเรียงสลับกันแบบ interlock นะครับ โดยมีกำแพงกั้นไว้เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับวิลล่าแต่ละหลังกันครับ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับ ผมได้ทำงานอยู่ที่แผนก Food and Beverage นะครับ ก็คือหน้าที่หลักๆก็จะเป็นการบริการอาหารแล้วก็เครื่องเครื่องดื่มนะครับ อย่างเช่นการต้อนรับลูกค้านะครับ เวลาก่อนลูกค้าจะเข้ามาทานบุฟเฟต์นะครับ เราก็จะไปอ่าอ่าเช็กลูกค้าว่าลูกค้ามีการจองมาแบบไหนสะอ่ายอดจองสามารถรวมในการรับประทานบุฟเฟต์หรือว่าต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ แล้วก็การบการบริการเจลแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิตรวจความเรียบร้อยทั้งหมดภายในห้องอาหารนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นการรับรับออร์เดอร์นะครับ ก่อนรับออร์เดอร์เราก็จะไปบอกอ่า main main course หลักนะครับของอาหารของเราพวกแนะนำโพรโมชันต่างๆนะนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการเสิร์ฟอาหาร แล้วก็การเช็กของในสต็อกหลังครัวนะครับว่าพวกเครื่องดื่มอะไรวันนี้เหลือกี่ขวดปประเภทนี้อะไหนใกล้หมดแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปสั่งซื้อไปที่แผนก Purchasing นะครับ แล้วก็หน้าที่ต่อมานะครับก็ได้ลองทำพวกแคชเชียร์นะครับ โดยได้ลองทำการเปิดบิล การปิดบิลนะครับ แล้วก็ได้ อ่ารับสายโทรศัพท์จากลูกค้าเวลาลูกค้าโทรมาสั่งอาหารหรือว่าขอความช่วยเหลือนะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะอ่ายากพอสมควรนะครับต้องใช้เวลาในการเรียนรู้แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะได้อ่า เกี่ยวกับการ upsell ให้ลูกค้านะครับพวกแนะนำ voucher การบอกรายละเอียดการรับประทานอาหารหรือว่าเงื่อนไขต่างๆในห้องอาหารครับ ที่ได้รับจากการฝึกภาษาอังกฤษครั้งนี้นะครับก็คือ สอย่างแรกเลยก็ครับนะครับก็คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบริการลูกค้าขั้นพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าหากับลูกค้าการพูดคุยกับลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ การเสิร์ฟอาหารก็คือจากแต่ก่อนนะครับจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนซุ่มซ่ามนะครับพอได้ไปทำงานการบริการอาหารทำให้เราแบบมีความรอบคอบมากขึ้นมีความนิ่งนิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกเมนูเครื่องดื่มอะไรต่างๆครับการชงค็อกเทลการเสิร์ฟไวน์ แล้วก็รายละเอียดของพวกประเภทเหล้าเหล้าแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเรียนรู้ระบบแคชเชียร์นะครับจากแต่ก่อนก็คือเราไม่มีความรู้ทางด้านทางด้านนี้เลยแต่พอได้ไปเห็นแบบพี่ๆในที่แบบ ในที่ทำงานสอนทำบ้างไม่ว่าจะเป็นการเปิดบิลการปิดบิลนะครับแล้วก็การส่งบิลอ่า บิลประจำวันไปที่แผนก front แผแผนกบัญชีนะครับ แล้วก็ สิ่งต่อมาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าสังคมนะครับ เพราะว่าอ่า พนักงานแต่ละคนนะครับก็คือมาแบบมากหน้าหลายๆตานะครับทำให้เราได้ไปอยู่ส่วนนั้นทำให้ให้เราได้ไปรู้ว่าใครเป็นยังไงเราควรมีวิธีการรับมือกับคนนี้อย่างไร โดยประเด็นหัวข้อภาคนิพนธ์นะครับผมได้สนใจที่จะศึกษาในประเด็นเรื่องมาตรการและการดำเนินการป้องกันโควิด สิบเก้า ระลอกสองณห้องอาหารของโรงแรมคอสชูพัทยาโอเชียนเฟียร์ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะศึกษามาตรการและการดำเนินการป้องกันโควิด สิบเก้า ระลอกสองณห้องอาหารโรงแรมคอสชูพัทยาโอเชียนเฟียร์ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มาและความสำคัญก็คือว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยและพื้นที่จังหวัดชลบุรีกำลังได้รับการ กำลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิดระลอกสองนะครับจึงทำให้ผมสนใจที่จะศึกษาประเด็นประเด็นเรื่องภายในห้องอาหารเกี่ยวกับเรื่องมาตรการและการรับมือและการจัดการในด้านอื่นๆนะครับ เนื่องจากภายในห้องอาหารเป็นพื้นที่ที่มีการสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิดนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมของลูกค้าที่ที่ที่มาใช้ใช้บริการ ที่มาใช้บริการจำนวนมาก ต่อมานะครับก็คือ วิธีวิจัยนะครับวิธีวิจัยของพวกผมใช้วิธีการวิจัยแบบวิธีเอกสารนะครับโดยการสืบ อ่าสืบหาข้อข้อมูลจากเอกสารโรงแรมจากเอกสารวิจัยจากวารสารนะครับร่วมมือกับการลงภาคสนามพื้นที่จริงแบบไปสังเกตการณ์นะครับและหลังจากนั้นก็จะไปสัมภาษณ์นะครับก็คือสัมภาษณ์จากหัวหัวหน้าแผนกแล้วก็สัมภาษณ์จากเพื่อนร่วมงานนะครับโดยผลการศึกษาของผมแบ่งออกได้เป็นสามประเด็นนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับอ่า ผลการศึกษานะครับที่อ่าโรงแรมมีมาตรการการรับมือและการป้องกันโควิด สิบเก้า ระลอก สอง ในห้องอาหารนะครับ ก็คือ หนึ่ง โรงแรมได้เข้าร่วมโครงการอ่า เอส เอช หรือ Amazing Thailand Safety Health Administration นะครับ หรือโครงการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยนะครับ เป็นโครงการความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ กระทรวงสาธารณสุขและการกีฬาอ่ากรมควบคุมโรคกรมอนามัยนะครับ โดยโดยโดยนำมาตรการอ่าความปลอดภัยด้านสาธารณสุขมาผนวกกับมาตรฐานให้บริการที่มีคุณภาพของสถานประกอบการ ซึ่งทางโรงแรมได้นำหลักปฏิบัติมาปรับใช้ภายในโรงแรมรวมทั้งพื้นที่ห้องอาหารนะครับ ตามขั้นตอนและการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุข ต่อมานะครับประเด็นที่ประประเด็นข้อค้นพบที่สองนะครับ มาตรการสำหรับลูกค้าและด้านบุคลากรโรงแรม โดยทางโรงแรมมีข้อปฏิบัติที่เป็นระบบและชัดเจนต่อลูกค้าและบุคลากร ตั้งแต่ขั้นตอนแรกของการเข้ามาของลูกค้าที่มีการตั้งจุดคัดกรอง ต่อด้วยการอ่ามีมาตรการปฏิบัติภายในห้องอาหาร เช่น การสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อมาใช้บริการ การเว้นระยะห่าง การบริการเจลเจลแอลกอฮอล์ทุกจุดที่มีการแออัด การเซตจานอ่าช้อนส้อมที่ปลอดเชื้อสำหรับลูกค้า ต่อมาก็คือมาตรการการทำความสะอาดนะครับ ซึ่งเป็นมาตรการที่โรงแรมให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง มีข้อปฏิบัติและมีขั้นตอนระบุไว้อย่างชัดเจน รวมถึงมาตรการตรวจเช็คบุคลากรอ่าภายในนะครับ ซึ่งมีการติดตามทั้งประวัติเดินทาง และก็อุณหภูมิอย่างใกล้ชิดนะครับ รวมถึงมาตรการอื่นๆ ซึ่งทางโรงแรมมีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่องนะครับอ่าสำหรับพนักงานนะครับ ถ้าไม่ปฏิบัติตามจะมีการลงโทษ รวมทั้งมีการประสานงานระหว่างหัวหน้าและพนักงานให้บริการอ่าเป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ข้อปฏิบัติประจำสัปดาห์ ซึ่งยึดถืออ่าหลักปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก อีกทั้งโรงแรมยังมีการปิดสถานที่บริการอ่าที่มีการอ่ารวมตัวของลูกค้าอย่างหนาแน่นนะครับ เช่นสระว่ายน้ำส่วนกลางครับ และมาต่อด้วยข้อค้นพบข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือ สาม การปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ของการให้บริการ ก็คือทางโรงแรมและห้องอาหารได้ร่วมมือกันปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่อ่าเพื่อการให้บริการให้สอดคล้องกับมาตรการการป้องกันและความปลอดภัยของลูกค้า พร้อมยึดตามตามคอนเซปต์ private ต่อลูกค้าเป็นอันดับแรกครับ อาทิ การเปลี่ยนจากใช้แผ่นเมนูกระดาษบนห้องอาหาร มาใช้แผ่นเมนูอ่า e-menu นะครับ ที่ลูกค้าสามารถเลือกเมนูอาหารได้ผ่านโทรศัพท์มือถือของตัวเอง ลดความเสี่ยงหรือการสัมผัสของสิ่งของนะครับ ต่อมาในกรณีของ In Dining Room หรือการบริหารอ่าภายภายในห้องพักของลูกค้านะครับอ่าจะไม่มีการใช้แผ่นเมนูกระดาษจากบนห้องอาหาร แต่จะใช้แผ่น e-menu แทน นอกจากนี้ยังสามารถสั่งอาหารอ่าผ่านสั่งเมนูอาหารผ่าน Sweetpad นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ไอทีซึ่งสามารถเห็นหน้าตาอาหารและเครื่องดื่ม อีกทั้งยังเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยให้กับลูกค้าลูกค้าด้วย ต่อมาก็ก็จะเป็นอ่าการให้บริการการชำระผ่านระบบ e-payment อาทิ Rapid Line Pay WeChat AirPay True Money Wallet และ คิว อาร์ Code Payment นะครับ ด้วยปัจจัยในเรื่องมาตรการการป้องกันภายในห้องภายในห้องอาหารนะครับ แล้วก็ห้องพักพร้อมทั้งสภาพแวดล้อมของโรงแรม จึงเป็นผลให้โรงแรมคอสทูพัทยาโอเชียนเฟียสามารถฟื้นตัวจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เร็วในทุกๆรอบครับ ในส่วนนี้ผมขอขอบคุณอ่าท่านอาจารย์เป็นอย่างมากครับที่ที่ให้คำปรึกษาที่ให้ที่ให้การการสนับสนุน แล้วก็ต้องขอขอบคุณอ่าพี่ๆที่โรงแรมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มีส่วนทำให้อ่าภาคนิพนธ์ฉบับนี้เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ครับผมขอขอบคุณมากครับ